หันตมยังติลักขณาธิคาทายโยภนามะเส
สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง อาตานิพินทติทุกเข สามโกวิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ อาตานิพินทติทุกเข สามโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด สัพเพธัมมาอนัตตาติยตาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา อาตานิพินทติทุกเข สามโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด อาปากาเตมนุเสสุเยชนาภารคามิโน ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานมีน้อยนัก อาตายังอิตราปจาติระเมวานุทาวติ หมู่มนุษย์นอกนั้นย่อมวิ่งเลาะอยู่ตามฝั่งในนี้เอง เยจะโกสัมมาทาคาเตธัมเมธัมมานุวัติโน ก็ชนเหล่าใดประพฤติสมควรแก่ธรรมในธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้ว เตชนะปารเมสันติมัจจุทยังสุทุตรัง ชนเหล่านั้นจักถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ข้ามพ้นบ่วงแห่งมัจจุที่ข้ามได้ยากนัก การนำธัมมังวิปาหายาสุขังภาเวตปันติโต จงเป็นบัณฑิตละธรรมดังเสียแล้วเจริญธรรมขาว โอกาอโนกมากัมมวิเวเกยัตถตุรมัง ปาตาภิรมิมิเจยาอิสวาคาเมอกินจโน ลงมาถึงที่ไม่มีน้ำจากที่มีน้ำ จงละกรรมเสีย เป็นผู้ไม่มีความกังวล จงยินดีเฉพาะต่อพระนิพพานอันเป็นที่สงัดซึ่งสัตว์ยินดีได้โดยยาก